สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับ วันนี้พามาชมอัญมณีสวยงามอีกนะครับ เป็นอัญมณีสีกำลังที่คนนิยมกันมากๆในสีแคนดี้นะครับหรือสีลูกอมลูกกวาดนะครับผม ชุดนี้ ผมคัดไว้เม็ดสวยๆหน่อยนะครับผม ไอ้ตัวนี้ มีแต่สวยๆหมดทั้งนั้นเลย มันมีทั้งพลอยก้อนดิบที่ยังไม่เจียระไนและก็พลอยที่เจียระไนแล้ว เนี่ยคืออันนี้คือชุดนี้คือเจียระไนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับไอ้ที่เจียระไนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผม ผมจะเอา ไล่ให้ชมดูว่ามันน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับสนนราคาเท่าไหร่นะครับ มาดูไอ้พลอยก้อนนี่มันสวยๆนี่ก่อนนะครับผมอย่างเม็ดนี้ เม็ดนี้ อันนี้พลอยก้อนเม็ดนี้ น่าจะเป็น star นะครับผมเป็น star ก็คือมีขานั่นแหละครับผมตัวเนี้ย พลอยเม็ดนี้น่าจะมีขานะครับ เพราะมันมีเหลือบมีเหลือบอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจะมีขาถ้ามีขาแล้วจะสวยมากเลยนะครับ เม็ดนี้นะ จะมีขาแล้วจะสวยมากเลย นะพลอย star นะครับผมพลอย star พลอย star ซับไอ้ ruby star นะครับพลอยตัวนี้ ruby star หรือพลอยทับทิม star นั่นนะครับผมเม็ดนี้เม็ดนี้มีขาแน่นอนนะครับผมมีขาแน่นอนนะครับเม็ดนี้จะหนักก็เม็ดใหญ่นะครับเม็ดนี้ก็คง จะยี่สิบกว่ากะรัตขึ้นไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับผม สามสิบสี่กะรัตเลยนะครับโอ้เม็ดใหญ่มากถ้าสามสิบสี่กะรัตถ้าเจียระไนออกมาแล้วเหลืออยู่ประมาณสิบห้ากะรัตนะครับผม เหลือสิบห้ากะรัตเม็ดนี้จะสวยจะสวยมากเลยนะครับผมเม็ดนี้จะสวยมากเลยนะ ดูมาดูเม็ดเม็ดนี้เม็ดนี้ก็สวยนะครับผมอ่าเม็ดเม็ดนี้สวยมากเลยเม็ดใหญ่ด้วยเม็ดใหญ่เหมือนกันนะครับเม็ดนี้ เม็ดใหญ่เหมือนกันเม็ดนี้ ประมาณเท่าไหร่นะหนักประมาณเท่าไหร่ สามสิบสองกะรัตนะครับผมเม็ดใหญ่เหมือนกันนะครับเม็ดใหญ่เหมือนกันสามสิบสองแต่เม็ดนี้ ไอ้ที่เป็นลักษณะแบบนี้เป็นเหลี่ยมแบบนี้เป็นธรรมชาติของมันเองเลยนะครับผมนะเป็นธรรมชาติของมันเองเลยนะฮะเป็นธรรมชาติของมันเองสวยนะครับ สีลูกอม นะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าสี candy แปลเป็นไทยแล้วคือสีลูกอมหรือลูกกวาดนะครับสีหวานหวานนะครับผมสีหวานหวานนี่อย่างเม็ดเม็ดนี้ก็สวยนะครับผมเออเม็ดนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ สีหวานหวานสองเม็ดนี้ รูปทรงเหมือนกันเลยนะครับผมนี่เหมือนกันเลย นะครับผมรูปทรงแต่เม็ดนี้จะมีเส้นสีอยู่ตรงกลางนะครับเป็นเส้นสีคอรันดัมอยู่ตรงกลางจะสวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม ใจเย็นๆครับพลอยสวยงามผมเอามาให้ชมเรื่อยๆนะครับเออดูดูเม็ดนี้เม็ดนี้เม็ดนี้ก็สวยนะครับผม อ่าเม็ดก้อนนี้ก้อนนี้ก็น่าจะ มีขาเหมือนกันมี star เหมือนกันนะครับผม ก้อนนี้น่าจะมี star เหมือนกันนะครับเนี่ย พอมีเหลือบถ้ามีเหลือบปุ๊บเราจะมีขาเลยมี star นะครับผมมีขาเลยมี star เหมือนกันนะครับผม มาดูเออเม็ดเม็ดนี้เม็ดนี้ก็สวยนะครับเม็ดเม็ดนี้ก็สวยเม็ดนี้ก็มี star เหมือนกันนะครับ มาชมอันที่เจียระไนแล้วนะครับผมตัวนี้อันที่เจียระไนเสร็จเรียบร้อยแล้วคือตัวนี้นะครับผมอันที่ที่เจียระไนแล้วนะครับ เม็ดนี้ กะรัตละผมขายกะรัตละสามร้อยกว่าบาทขึ้นไปนะครับผมขายตามสภาพเนี่ยมันอย่างเม็ดนี้เม็ดเม็ดนี้สวยนะครับผม ขายตามสภาพนะครับเม็ดเม็ดนี้ เม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวมาชั่งให้ดูนะครับ เม็ดนี้หนัก สามจุดห้าศูนย์ กะรัตนะครับถ้าสามกะรัตละสามร้อยเม็ดนี้ก็ตกประมาณพันพันบาทนะครับผม นะสามประมาณพันบาทสวยนะครับผม สวย ตัวนี้เนี่ยเอาเอาให้ชมกันนะครับผม คือเม็ดเม็ดละพันบาทตัวนี้เขาเรียกว่าสีสีแคนดี้หรือสีลูกอมสีลูกกวาดนั่นแหละครับผมมันเจียระไนออกมาจาก ชุดชุดพวกนี้นะครับผม ผมเจียระไนไว้ก็ประมาณสักสามสิบกว่าเม็ดนี่แหละครับไอไอชุดนี้นะครับผม ชุดนี้ ชุดนี้ประมาณสักสามสิบกว่าเม็ดสีเหมือนกันหมดเลยนะครับสีลูกอมลูกกวาดเหมือนกันหมดเลย สีแคนดี้เขาเรียกว่าสีแคนดี้นะครับผม สวยนะครับผมสีหวาน ซึ่งเป็นกำลังเป็นที่นิยมกันแล้วก็พลอยแบบนี้ก็หายากนะครับมันอย่างเม็ดมันอย่างเม็ดนี้เม็ดนี้ก็สวยนะ เม็ดนี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับผมหวานหวานแหววเลย สีลูกอมลูกกวาดตัวนี้เม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะ เม็ดนี้หนักสิบเอ็ดกะรัตนะครับสิบเอ็ดกะรัตกว่าๆนะครับผมสนใจติดต่อมาได้ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์นะครับเม็ดนี้เม็ดนี้ก็ก็สวยเหมือนกันครับผม เม็ดนี้ก็สวยเม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผม เม็ดนี้หนักสิบสามกะรัตนะครับสิบสามกะรัต นะ สิบสามกะรัตฮะเม็ดเม็ดนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผมอ่ามามาดูเม็ดเม็ดนี้เม็ด ทรงกองข้าวนะครับทรงกองข้าว ทรงนูนๆนี่แหละเขาเรียกว่าทรงกองข้าว เนี่ยแต่นี้ทรงนูนๆเรียกว่าทรงกองข้าว นะเม็ดนี้เม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักดูนะครับผม เม็ดนี้หนักสิบกะรัตนะครับทรงกองข้าว นะเม็ดนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผมนะ เอา มาชมเม็ดเม็ดเม็ดนี้เม็ดนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผม อ่าเม็ดเม็ดนี้ก็สีลูกอมเหมือนกันครับเหมือนกันหมดทุกเม็ดเลยนะครับสวยๆหมดทั้งนั้นหมดเลยครับ เม็ดนี้หนักห้ากะรัตนะครับ สามห้าสิบห้าก็ประมาณพัน พันห้านะครับผม ใครมีงบเท่าไหร่ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมคุยกันได้เรื่องราคานะครับของสิบกรอัญมณีเพราะเราผลิตเองขายเองนะครับผมไม่ได้ รับจากใครมานะครับเป็นพลอยภายในร้านของผมเองเลยนะครับผมให้ช่างจ้างช่างเขาเจียระไนออกมาแล้วก็เอามาขายตรงเลยนะครับผม ทั้งทางทางเว็บไซต์และก็ทางออนไลน์นะครับผมเนี่ยที่เห็นอยู่ในนี้ใช่หมดเลยนะครับเนี่ยใช่หมดเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาอัญมณีสวยงามอันสวยๆงามๆมาให้ชมไว้เพียงที่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม